แต่คุณไม่ค่อยสนใจหรอกครับพระแท้คุณสนใจพระดัง มีพระแท้มาให้ซื้ออ่ะบางครั้งคุณก็ไม่ซื้อแต่คุณจะซื้อพระดัง ที่มันเก๊เต็มบ้านเต็มเมืองอ่ะ อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อ่ะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ สวัสดีแฟนเพจที่รักทุกท่านครับ อ้าววันนี้นะฮะ พบกันอีกเช่นเคยดูหน้าตาผมอาจจะ หล่อเหลาไปนิดนึงไม่ว่ากันนะครับเพื่อนๆ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับ อืมผมเป็นคนชอบส่องพระครับผมบอกเลยชีวิตผมมีแต่พระเครื่อง นะครับด้วยความที่ผมคลุกคลีอยู่กับพระเครื่องทุกวันเนี่ย นะชีวิตผมไม่มีกิจกรรมอย่างอื่นมากมายนะครับ พระเครื่องฟุตบอล ไม่คิดไม่เคยคิดอยากจะไปไหนไม่เคยคิดอยากจะไปเที่ยว นะครับเราหาความสุขของเราเจออยู่กับพระเครื่อง นะเวลาได้ ข้อมูลอะไรมา สงสัยก็จะเข้าห้องพระ ได้พระอะไรมาสงสัยก็จะเข้าห้องพระว่าเอ้ยเราเคยมีพระแบบนี้อยู่เราเคยสงสัย อย่างเมื่อวานก่อนนะครับ เนี่ย ผม ทำ พระ สังฆจาย พ่อพูนวัดไผ่ล้อม แตกนะครับ เราถึงรู้ว่าด้านในอ่ะเขามีผง นะครับด้านในอ่ะเขามีผง นะเนื้อผงนะผงนะครับคล้ายๆผงยาเนี่ยใส่อยู่ด้านในแล้วเอาหล่อเป็นพระสังฆจายสองด้านประกบแล้วก็บัตรกีตรงกลาง การสร้างวัตถุมงคลเนี่ยผมบอกนะครับเขาไม่ได้ทำกันเล่นๆเลยในอดีต นะแต่ เขาเรียกอะไรอ่ะ บางคนไม่สนใจพระหัก บางคนไม่สนใจชิ้นส่วน บางคน ไม่สนใจจะส่องว่าพระเนี่ย แตกแล้วอ่ะข้างในเขาเป็นยังไง อย่างพระเนื้อดินน่ะ พระเนื้อดินของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วอ่ะ เพื่อนๆเชื่อไหมฮะ ใครเคยทำหักมั้ง อ่าใครเคยทำพระเนื้อดิน ของปู่บุญวัดกลางบางแก้วหักมั้ง ข้างในจะมีเนื้อผงพุทธคุณอยู่ในนั้น ข้างในนะข้างในของพระเนื้อดินหลวงปู่บุญน่ะหักข้างในจะมีเนื้อผงบางทีเป็นก้อนเลยครับอยู่ข้างในเนี่ยผงพุทธคุณสีขาวเนี่ย นะครับ การที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย นะครับในทุกๆวันเนี่ยผมอยากให้เรา มุ่งเน้น เรื่องการดูพระให้ได้ นั่นนะครับมันเป็นจุดหลักเลย ที่จะทำให้เราเล่นพระได้เราดูพระเป็นเราก็ซื้อพระแท้ได้เราดูพระเป็นเราก็ไม่โดนพระเก๊ ไม่เลยครับสิ่งที่ผมทำมันไม่ใช่แหกกฎไม่ใช่นอกกรอบ ผมยืนยันครับว่าเซียนพระเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดพูดเหมือนผม ผมยืนยันครับคำคนที่เขาเรียกว่าครูบาอาจารย์เนี่ย ถ้าเรามีโอกาสได้ไปคุยกับเซียนรุ่นเก่าๆที่เราเรียกว่าครูบาพี่ช้างแมมมอสนะครับไม่ต้องลบชื่อที่พระบูชา นะครับอ่าเพราะบางครั้งอ่ะเขาเขียนสลัก อุทิศ นะให้กับ ให้กับผู้ล่วงลับไปแล้ว นะครับเอาว่าเราได้มาแบบไหนถ้าเราอยากจะปล่อยเช่าเราให้คนอื่นไปลบเอาเองนะอันนี้เราอย่าไปเราเราอย่าไปลบของเขาดีที่สุด นะครับอ่า ผมต้องบอกแบบนี้ นะครับ ว่าเซียนพระพูดเหมือนผมผมยืนยันเพียงแต่ เรา เราไม่ได้เดินไปคุยกับเซียนพระจริงๆดูไลฟ์สดเนี่ยเราคุยกับเขาไม่ได้หรอกครับ อ่านะครับผมพุทธคุณมีเหลืองไหม คือมีหมดแล้วครับจะเหลืองจะแดงจะดำนะผงพุทธคุณคืออะไรก็คือผงอ่ะ คือเอาของวิเศษมาป่น มาบด ถ้าของวิเศษนั้นเป็นคดขนุนเขาก็เป็นสีน้ำตาล ถ้าของวิเศษนั้นเป็นผงก็คือต้องเอานะดินสอพองเนี่ยมาละลายน้ำแล้วปั้นเป็นช็อกแล้วก็เขียนอักขระยันต์เนี่ยนี่ก็คือเป็นผงวิเศษที่มีสีขาว นะครับฉะนั้นคำว่าผงวิเศษก็คือนะของที่วิเศษนะที่นำมาบดนะให้เป็นผง ครับ เซียนพระดังต้องมาอยู่ในใจใช่ไหมเซียนพระต้องมาต้องมาพระอยู่ในใจใช่ไหมคือจริงๆอ่ะ ถ้าวันนี้เรา เราไม่หลงไหล ไปกับคำพูด ของ ของคนขายพระ นะเราไปศึกษาวิธีการสร้างพระเนี่ยผมเชื่อนะครับคุณ คุณจะรู้เลยว่า เราอยากเช่าพระเพราะอะไร ผมยืนยันครับผมไม่ได้คิดนอกกรอบอะไรเลยเซียนพระเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะพูดเหมือนผม ใครที่เคยอยู่ในสนามพระจะรู้ นะครับเพียงแต่ทุกวันเนี้ยเราเสพ ในไลฟ์สดเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยครับว่าเราคิดไปเองว่าเขาเก่ง เราคิดไปเอง ว่าเขาเนี่ย นะฮะ ผ่านการเทิร์นโปรมาเป็นเซียนแล้วจริงๆไม่ใช่ครับ เขาเป็นพ่อค้าธรรมดาแต่เราคิดเหมือนว่าเขาเป็นเซียน นะฮะ ซึ่งคำพูดของพ่อค้า มันต่างจากคำพูด นะครับของเซียนพระผมต้องยืนยัน มันก็เหมือนพ่อค้าคนกลางอ่ะคุณซื้อมะม่วงมาขาย คุณซื้อจากพ่อค้าคนกลาง นะครับมะม่วงเปรี้ยวมีไหมอ้าวเนี่ยเปรี้ยว มะม่วงมันมีไหมกองเดิมเนี่ยนี่ก็มันนะ คือเขาขายให้หมดเขาคิดแต่กำไร บางครั้งซื้อมะม่วง ดีๆโลละร้อย มะม่วงตกเกรดโลละยี่สิบเขาก็เหมามาหมดเลยยี่สิบ แล้วเพื่อจะขาย นะสามสิบเขาก็ได้กำไรละแต่มันจะอร่อยมันโลละร้อยหรือเปล่าอ่ะมันก็ไม่ใช่ แต่ถ้าคุณไปเจอชาวสวน นะชาวสวนเขาไม่ได้พูดเพื่อขายอย่างเดียวเขาอาจจะขายนะแต่ชาวสวนเนี่ยเขาไม่ได้พูดเพื่อขายอย่างเดียวเขาจะบอกว่ามะม่วงถ้าแก่ดูตรงนี้นะ อ่าลดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินแบบนี้นะพันธุ์นี้รสชาติจะเป็นแบบนี้พันธุ์นี้จะเป็นรสชาติชาวสวนเนี่ยเขาจะให้ความจริง และเขาจะให้สิ่งที่มีคุณภาพ นะพ่อค้าคนกลาง นะครับ กับชาวสวนก็ต่างกันก็เหมือนกับเซียนพระกับพ่อค้าพระก็ต่างกัน นะครับอ่า save วินตัวเองไว้เยอะเลยตั้งติดติดตามพี่ผม save เงินตัวเองไว้เยอะเลยในติดติดติดตามพี่โอเค ครับผมคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนอันเนี้ยนะผมจะต้องต้องต้องเล่าแบบนี้ว่านะครับ ผมทำไลฟ์สด นะครับ ผมอะเหมือนหนังสือ อ่าผมต้องบอกนี้ก่อนผมทำไลฟ์สดเนี่ยตัวผมเองเนี่ยอยากให้ตัวผมเหมือนหนังสือ หนังสืออ่ะคือสิ่งที่เราอ่าน แล้วเราต้องแปลความเข้าใจ อ่ะผมบอกอย่างนี้ก่อนนะครับวันนี้เราได้มองได้มีโอกาสเห็นหน้ากัน ผมไม่เหมือนเซียนพระที่เพื่อนๆรู้จัก คือ ไลฟ์เพื่ออยาก หลอกซื้อพระแฟนเพจ ไลฟ์ เพื่ออยากได้พระเขา เอามาทำการค้า อันนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนเล็กๆเล็กมากสำหรับผม แต่การที่ผมเปิดไลฟ์สดทุกวัน ผมต้องการให้ ข้อมูล ในการที่เพื่อนๆจะเอาไปดูพระ จงเอาข้อมูลจากผม ไปคิดเวลาส่องพระเถิดเพื่อนๆนะฮะ อันนี้ต้องกราบเรียนตรงๆนะครับบางคนน่ะส่งรูปพระมาบอกผมไม่ดูทำไมไม่ดูผมต้องกราบเรียนเลยครับ ผมไม่ได้เกิดมาเพื่อรับใช้ ผมไม่ได้มีประโยชน์ เพียงแค่ ดูพระให้หน่อย ผมผมอยากให้ตัวผมเป็นหนังสือ นะหนังสือที่พูดได้อธิบายได้ แล้วเอาข้อมูลที่ผมไลฟ์ทุกวันเนี้ย ไปส่องพระ แล้วมีคำพูดของผมเนี่ยอยู่ในความคิดแล้วก็พิจารณาว่าเป็นเหมือนที่ ผมบอกไหมจริงไหม นะครับ แต่คนอื่นบอกมีอย่างนี้มาขายผมผมซื้ออ่านู่นนี่นั่นผมบอกอันนั้นอ่ะคือเขาอยากให้เราเอาพระไปขายเขา มีพระดีเขาจะได้ซื้อได้ไป พระเราไม่ดีเขาก็ไล่เรากลับบ้านไม่คุยกับเราไม่สนใจ เราถามเขาแท้เก๊ยังไงเขาก็ไม่ตอบ มันคนละอย่าง อย่างกับผมอะนะครับผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนที่เอาจริงๆนะผมเป็นคนที่ จะเรียกว่าสันโดษก็ไม่เชิง ผมเป็นคนที่อยากถ่ายทอดสิ่งที่ทำให้ผมดูพระเป็นออกไป เพราะผมดูว่าวงการพระเครื่องทุกวันเนี่ยถ้าคุณยังดูพระไม่เป็นคุณจะมีปัญหาต่างๆตามมาเยอะแยะมากมาย ผมถ่ายทอดทุกอย่าง ที่ผม นะวิเคราะห์ศึกษาวิจัยออกสู่สังคม นะครับจงเอาตรงนั้นไปใช้ประโยชน์แต่อย่าใช้ผมดูพระเลย ขอให้ผมเป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ หนังสือเนี่ยคุณซื้อมาอ่านคุณถามหนังสืออันนี้แท้ไหมหนังสือมันตอบคุณไม่ได้หรอก นะครับแต่คุณจะนะเอาข้อความในหนังสือ นะครับอ่า แล้วก็มาเปรียบเทียบกับพระที่คุณดู คุณสามารถจะเอาสิ่งที่ผมแนะนำว่า ทองเหลืองอย่างเงี้ย อ่าในอดีตเนี่ย นะมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นพระหรอกครับ นะทองเหลืองในอดีตอ่ะเราจะดูเทียบเคียงเปรียบเทียบกับที่ตำหมาก ถาดทองเหลือง กระดิ่งวัวมันได้เหมือนกัน นะฮะคือจริงๆผมต้องผมต้องผมต้องเรียนแฟนเพจตรงๆตรงนี้นะขอให้ผมเป็นหนังสือเล่มนึงเถอะ นะครับอย่าเอาผมไปเป็นพ่อค้าพระ เลย อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเอ้า นะครับแบบพี่มันเป็นพระที่แบบว่าเออเห็นผมชอบจริงๆพิมพ์ชื่อพระมา เนี่ยแล้วผมดูให้ผมจะบอกเสมอครับว่าพระเก๊กับพระแท้มันไม่ใกล้กันเลยถ้าคุณศึกษาผมอยากให้คุณศึกษาพระกันจริงๆจังๆอย่าเอาแต่แบบถามอย่างเดียวถามเนี่ยเพราะเมื่อไหร่ที่คุณศึกษาจริงๆจังๆมันจะได้กับตัวคุณ แล้ววันนั้นน่ะคุณจะเข้ามาพิมพ์คุยกับผมอีกภาษาหนึ่งเลย จะเป็นภาษาของคนที่พอดูพระได้แล้ว แล้วคุณจะมีความสุขกว่านี้เชื่อผมสิ ลองนะเพื่อนๆลองอ่ะส่องพระอย่างจริงๆจังๆอย่าอย่าคิดแค่ว่า ซื้อพระมีคนเอาค้ามาขายให้ เออรู้ว่าขายได้แสนหนึ่งเขาเอาห้าพันเอง อ่ะซื้อห้าพันแล้วลองส่งไปขายโอ๊ตดูซิเผื่อได้แสนหนึ่ง พระเก๊เต็มบ้าน ผมบอกเลย คนที่เอาพระมาขายเราอ่ะถ้าเขารู้จักชื่อหลวงพ่อ มีเหรอเขาจะไม่รู้ราคา อันนั้นผมบอกเลย นะฉะนั้นเหตุผลที่เราซื้อพระเนี่ย คืออะไร ถ้าเราซื้อพระเพราะความโลภเพราะเออถูกเผื่อฟุกจะเอามาขาย แล้วก็เที่ยวต้องไปนั่งเสียค่าน้ำมันไปถามเซียนคนนั้นถามเซียนคนนี้ แล้วกลับบ้านไปก็นั่งเครียด ผมถามว่า มันไม่โอเคมันไม่ดีเท่าฝึกดูให้เป็น พอพอดูเป็นแล้วเนี่ยมีคนเอามาขายเราเนี่ยเรารู้ว่าเก๊เราไม่ซื้อเราไม่มีพระเก๊เข้าบ้านเราไม่เครียด นะเราหยิบพระพ่อแม่พระบนหิ้งเรามาส่องเออแบบเนี้ยแท้แล้วส่งแบบนั้นมาขายผม หรือนะขับรถไม่ต้องเอามาขายผมหรอกเชื่อแบบพระแท้คุณลง เฟซบุ๊ก ตัวเองคุณลงในกลุ่มพระเครื่องต่างๆมีคนซื้อตลอดเวลา แต่คุณไม่ค่อยสนใจหรอกครับพระแท้คุณสนใจพระดัง มีพระแท้มาให้ซื้ออะบางครั้งคุณก็ไม่ซื้อ แต่คุณจะซื้อพระดัง ที่มันเก๊เต็มบ้านเต็มเมืองอะนะครับก็นะขอนะครับผมขอให้ตัวผมเป็นหนังสือ แต่ผมบอกเลยถ้าคุณศึกษาหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้จะให้คุณทุกอย่าง หนังสือเล่มนี้จะให้ทุกอย่าง กับ นะแฟนเพจ แล้วเมื่อคุณศึกษาจากหนังสือเล่มนี้หนังสือที่ชื่อว่าโอ๊ตบางแพเล่มนี้ คุณศึกษาเสร็จแล้วคุณกลับมาคุยกับผมครับ เราจะคุยกัน อย่างถูกคออย่างสนุก ในคนที่เล่นเป็น บ้าง นึกออกไหมฮะ มันเหมือนการเดินหมากรุกครับไม่ต้องเดินเก่งแต่พอเดินเป็นก็จะคุยกับคนที่เล่นเป็นรู้เรื่อง แต่ถ้าไม่คิดจะหัดเล่นเลย นะครับแล้วก็เล่นไม่ได้เล่นไม่เป็นไปคุยกับใครใครเขาจะอยากคุยด้วยล่ะครับ นะอ่ะอันนี้คือหนึ่งอย่างสองราคากลางพระเครื่อง มันมีไว้หลอกขายพระ นะครับราคากลางพระเครื่องเขามีไว้หลอกขายพระ เพราะเขารู้ว่าคุณชอบ ได้ของแพงราคาถูก ราคากลางพระเครื่องมีไว้เมค ให้คนพูดดูมีเครดิต ดูร่ำรวยดูมีโปรไฟล์ ง่ายอะครับ นะเขาซื้อองค์ละสิบล้านคุณไม่มีพระไปขายเขาคุณมีค่าป่ะ เออเขารวยเขาแบ่งตังค์ให้คุณใช้ไหม เขาแบ่งความรู้ให้คุณป่ะ หรือเขาแค่อยากให้คุณเอาพระเข้าไปขายเขา ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นจะอะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งอย่างแล้ว สิ่งที่จะทำให้ตัวเราได้ประโยชน์คือเราหาพระแท้ได้เราขายใครก็ได้ ใกล้ได้อ่านครับพรุ่งนี้เจ้าจุ้นมาจากพรุ่งนี้ไปผมจะทำหนังสือและอัปเดตเรื่องหนังสือทุกวัน นะครับอ่ะผมต้องบอกกับเพื่อนๆแบบนี้เลย นะฮะว่าทุกวันเนี้ยสิ่งที่จะได้มีประโยชน์กับตัวเรา เราต้องดูพระเป็น ทำยังไงก็ได้ให้เราดูพระเป็น ไม่ใช่เราเอาเวลาไปชื่นชมคนอื่น แม้กระทั่งชื่นชมผมก็ไม่ต้อง บางคนบอกโอ้โหมาโอเคผมต้องกราบเรียนตรงๆนะ หลายท่านครับที่มาและเอาดอกไม้ นะครับ เอาธูปเอาเทียน นะอันนี้บอกเลยมาว่าโอเคนะครับ มาขอฝากตัวเป็นศิษย์คุณเชื่อไหมครับผมรับไม่ได้ เขานั่งผมก็ต้องนั่งที่พื้นกับเขา ผมไม่ต้องการสิ่งนั้นไม่ใช่เลยผมต้องบอกเลยครับว่าถ้าทุกวันนี้ที่ผมเปิดไลฟ์ทุกวันเนี่ย วัตถุประสงค์ของผมคืออยากให้คุณดูพระเป็น ไม่ต้องชื่นชมผม ไม่ต้องอะไรเลยแค่ทำให้ตัวคุณเองดูพระเป็น แล้วมาคุยกับผม แล้วสามารถแยกพระแท้เก๊ได้อะ ผมมีความสุขที่สุดแล้วว่าสิ่งที่ผมทำมันไม่เสียเปล่า แค่นั้นเอง นะครับฉะนั้นกลับมาตั้งสติพระไม่ดูยากครับพระเนี่ยผมบอกดูง่ายที่สุดเขาพูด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 หลอกเราว่ามันยากคุณเชื่อไหม พระแท้กับพระเก๊ดูได้ภายในไม่เกินสิบวินาที ทุกอย่างพระยิ่งเก่า ยิ่งแยกแท้เก๊ได้ง่าย ก่อนที่ผมจะเข้ามาเนี่ย ผมนั่งคุย นะครับ กับทุกวันน่ะที่ผมเข้าไลฟ์ช้าเนี่ย คุณเชื่อไหมผมชีวิตผมอะออกจาก กลับเข้ามาในตลาดหรือออกจากห้องพระมาผมจะนั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วก็คุยเรื่องพระทุกวัน คุณรู้ไหมครับว่าใครคือที่ผม เขาเรียกให้คุณค่า ไม่ใช่คนรวยนะครับ แล้วหลายๆครั้งที่คนรวยมาหาผมอะ แล้วบอกว่ารวยอะผมก็เฉยๆ แต่สิ่งที่ผมสัมผัสได้นะ คนรวยไม่อวดรวย คนรวยจะไม่บอกด้วยว่าตัวเองรวย คนรวยชอบลองใจ เพื่อหามิตรแท้ ผมเจอคนมากมายหลายแบบ ผมนั่งอยู่เนี่ยแต่คนไหนที่มีพระแท้ พร้อมเอกสารใบฝอยใบเล็กๆหรือคำบอกเล่าเกี่ยวกับพระเครื่อง ผมให้ค่าบุคคลคนนั้น มากกว่าคนรวย เพราะไงอ่ะรวยก็รวยเอาเปรียบคนอื่นก็เท่านั้น รวยนะรังแกคนอื่นก็เท่านั้น รวยอวดรวยรวยดูถูกคนอื่นยิ่งไม่มียิ่งไม่มีประโยชน์ แต่ผมสัมผัสคนรวยแต่ละท่าน ไม่มีใครบอกว่ารวยมีแต่แบ่งปันมีแต่เผื่อแผ่ มีแต่ห่วงใยมีแต่ช่วยเหลือ อันนี้คือหนึ่งเรื่อง นะครับก่อนที่ผมเข้ามาเนี่ย เขาไปเดินงานประกวดกันมา นะอาทิตย์นี้มีงานประกวดที่วัดอุบล อาทิตย์ที่แล้วมีงานอาทิตย์ก่อนนู้นมีงานประกวดที่เมืองกาญ นะครับน้องๆที่ไปเดินงานประกวดเนี่ย ก็เข้ามานั่งคุย นะครับบอกพี่ เดินงานประกวดไม่มีของเลยอะคำว่าไม่มีของคือไม่มีพระ ไม่มีพระเลยอะพี่ ไม่มีพระหลุดเลย แล้วต่อไปเราจะเล่นพระอะไรกัน คือแน่นอนครับโลกมันเปลี่ยนไป ผมบอกเลยโลกโซเชียลคือเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเราต้องปรับตามเทคโนโลยี นะผมบอกแบบนี้ นะครับ หนังสือพระเครื่อง สำคัญนะ บางคนบอกว่าทุกวันนี้ หนังสือพระเครื่องเนี่ยตกยุคไปแล้ว ไม่จริง หนังสือพระเครื่องมันเปลี่ยนไป เรื่องหนังสือพระเครื่องเนี่ย คุณเชื่อไหม การจะเล่นพระนะสมัยก่อนเขาเรียกนิตยสาร ใช่นิตยสารไหมน่าจะใช่อ่ะ ที่มันจะออกรายปักอ่ะรายเดือนหรือรายสัปดาห์ ถ้าคุณจะเล่นปืนเขาจะมีนิตยสารปืนเดือนนึงออกทีนึงคุณก็จะเปิดคุณก็จะเจอการแต่งปืนก็จะเจอการยี่ห้อของปืนต่างๆนิตยสารตกปลาออกมาเขาจะมีเออมีเบ็ดตัวไหนออกมามีเหยื่อปลอมตัวไหนออกมานิตยสารพระเครื่องเปิดหนึ่งเล่มมีพระเป็นร้อยองค์ เรารู้ว่าในร้อยองค์เนี้ยคือพระที่เขาเล่นกันแล้ว เราจะเดินตาม หนังสือได้ แต่ ในโทรศัพท์ มันไม่มี คือคุณอยากจะรู้หลวงพ่ออะไรคุณกดเข้าไปเขามีข้อมูลให้คุณอ่านละเอียดยิบ แต่ ในโทรศัพท์ใน Google ไม่สามารถนำทางการเล่นพระ ดีๆให้เราได้ คุณต้องแยกแยะนะ อ่าในโทรศัพท์เนี่ยไม่สามารถนำการเล่นพระดีๆให้เราได้ เวลาคุณเปิดโทรศัพท์คุณจึงให้พ่อค้าพระนำไง พ่อค้าพระเขาต้องการกำไรนั่นน่ะมันจึงถูก ทำให้วงการพระเครื่องมันผิดเพี้ยน คุณนึกออกไหม เราจึงเล่นพระกันไม่ได้จากนี้เพราะโดนหลอก พ่อค้าเขาต้องการกำไรเขาต้องการประโยชน์อยู่แล้ว นะเราไม่ได้อ่านหนังสือพระเครื่องเหมือนเมื่อก่อน เราเลยไม่รู้ว่าจะเริ่มเล่นพระยังไง หรือเก็บสะสมพระอะไร นี่คือหนึ่งอย่าง กลับได้ครับ นะกลับไปซื้อหนังสือนิตยสารพระเครื่องตั้งแต่ปีห้าสิบนะ อ่านถ้าได้ตั้งแต่ปีสี่สิบยิ่งเวลีกูด อ่าไปหาหนังสือพระเครื่องเก่าๆตั้งแต่ปีห้าสิบเนี่ย อ่านสี่สิบกว่าได้ยิ่งดีคุณจะรู้ว่าพระเครื่องอ่ะที่วงการเขาเล่นกันจริงๆมันมีอะไรบ้าง อ่ะนั่นหนึ่งอย่างเดินงานประกวดไม่ได้พาครับ ก็ใครเขาจะมาวางขายรอฟ้ารอฝนในประกวดอ่ะเซียนพระซื้อดีนักหรือไง คุณซื้อจากไลฟ์สดมาคุณจะมาวางขายในสนามพระมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับถูกไหมฮะ คือ คนที่อยู่ในงานประกวดเนี่ย เขายังเป็นในกลุ่มของคน ยุคหนึ่ง คือสมัยก่อนมีพระราชบุรีโยนให้ผม ผมมีพระราชบุรีโยนให้อัดนครถมถูกไหมฮะ นี่ นะบัตรเมืองการมีพระเมืองการมีพระราชบุรีโยนให้โอ๊ตบางแพโอ๊ตบางแพเจอพระเมืองการโยนให้บัตรเมืองการโยนให้แชร์เมืองการ เขาไปเพื่อเจอหน้ากันรู้เลย พระวันเนี้ยจะจะออกจากบ้านอ่ะ รู้แล้วว่าองค์เนี้ยถ้าในงานประกวดเจอใครแล้วจะยื่นให้ใคร เหมือนตลาดซื้อขาย แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเพราะอะไรส่ง inbox ได้เลย ส่งรูปทางไลน์ส่งรูปทาง inbox เราไม่ต้อง ถูกไหมฮะเราไม่ต้องไปเจอกันในงานประกวด เราไม่ต้องผ่านตลาด เหมือนทุกวันนี้คุณเอาอะไรคุณสั่ง Grab คุณอยากอะไรคุณสั่ง Grab สั่ง foodpanda คุณไม่ต้องออกไปตลาดเองละ คุณนึกออกไหมโลกมันเปลี่ยน อ่าโลกมันเปลี่ยน ฉะนั้นนะครับ เขาเรียกว่า เวลาเราไปเดินงานเนี่ยเราไม่ได้ของ อันนี้หนึ่งอย่าง นะครับ แล้วพระเครื่องมันก็เปลี่ยน ไอ้เจ้าแบงค์บอกพี่โอ๊ตผมไปงานประกวดที่อุบลแต่พี่เชื่อไหมไม่มีพ่อพินขายสักองค์ ขนาดในวัดอุบลนะยังไม่มีพระหลวงพ่อพินขายสักองค์ โลกมันเปลี่ยนไป พระใหม่วางเต็มไม่มีคนซื้อ พระเก่า โอ้โห นะฮะ เปิดแพงแพงมาก ไปเจอเหรียญปู่อินวัดโบสถ์เหรียญหนึ่งเอาแสนสอง ใครที่เป็นเซียนพระเดินงานประกวดบ้าง มีเหรียญใบสาเกปู่อินวัดโบสถ์เหรียญหนึ่งจมูกนิดเดียวเปิดแสนสอง ถูกไหมฮะ ผมอะไม่ได้เดินงานประกวด แต่มีคนส่งข่าวมาว่าพี่โอ๊ตมีเหรียญปู่อินวัดโบสถ์ใบสาเกเหรียญหนึ่งแต่เอาแสนสอง ผมถามว่าหลักหมื่นได้ไหม เขาบอกไม่ได้ นะฮะเปิดเปิดก็หลักหมื่นแล้วเขาเอาแสนสอง นะไอ้เจ้าต่อก็เสริมมาเลยพี่แล้วต่อไปเราจะเล่นพระอะไรผมพูดเลยครับพระเก่า พระเก่า ผมบอกว่า ทุกอย่าง ที่คนจะจ่ายตังค์ นะแล้ว อมตะคือของหายาก ของหาง่ายอ่ะแค่หลอกให้เขาซื้อ แต่คือมันต่างกันนะ ของพระหาง่ายเนี่ย คุณขายได้จริงแต่คุณหลอกให้เขาซื้อได้ในช่วงหนึ่ง หรือเรื่องคือเขาเรียกว่ากระแส แต่ไม่สามารถแต่คือในในตัวของ วัตถุมงคลนั้น จะไม่สามารถเอามา ตั้งเป็น เขาเรียกว่าของเล่นหาหรือของสะสม แบบอมตะ ทรงคุณค่าได้ไม่ใช่ อะไรที่มีเยอะ ที่ซื้อแล้วก็มีให้ซื้ออีกที่เจอเยอะแยะ สิ่งที่มีเยอะจะไม่สามารถเอามาทำให้เป็นอมตะ ในการเล่นหาได้ ไม่ได้ต่างอะไรครับสแตมเห็นป่ะสแตมใหม่ที่ผลิตทุกวันน่ะเล่นหากันไหมล่ะ ธนบัตรเนี้ยธนบัตรเก่าเล่นหาที่เขาเลิกผลิตแล้วเห็นป่ะแต่ธนบัตรที่ยังผลิตอยู่อ่ะ คุณซื้อไหมล่ะคุณซื้อกันหวาดไหวไหมอ่ะ นั่นแหละครับฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เขาใช้กระแส คือ คนคนที่สร้างกระแสขายหรือซื้อเข้า เคยเจอการสร้างกระแสพระเครื่องแล้วซื้อเก็บไหม ฉันเป็นเซียนพระ ใครมีพระแบบนี้เอามาขายฉันให้หมด ฉันอยากจะซื้อสักพันองค์ มีแต่สร้างกระแสขายออก มีสร้างกระแสซื้อเข้าไหม แต่มันต่างจากพระเก่า พระเก่าเนี่ย มีแต่คนแย่งกันที่จะซื้อ ไม่ได้แย่งกันที่จะขาย คุณนึกออกไหม อ่าฉะนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ผิดบาปนะแต่ผมจะอธิบายให้คุณฟังแต่คำว่าพระเก่าเนี่ย เขามีอมตะ ในการเล่นหาแน่นอน แน่นอนเลยพระเก่าเนี่ยอมตะในการเล่นหาแน่นอนครับเห็นไหมฮะแล้วของที่คนเขาแย่งกันน่ะอยากได้อ่ะคือของหายากหรือของหาง่าย เนี่ยเราคิดง่ายๆฉันบอกเลยพระเก่า แต่ปัญหาของพระเก่าคืออะไร เขาเรียกว่า วิธีที่จะทำให้ดูพระเก่าได้ เพราะพระเก่าอ่ะเก๊เยอะ ถูกไหมก็จะมีปัญหาอีกว่าเออพระเก่าอ่ะรู้พี่เล่นแต่มันดูแท้ยังไง ผมก็สวนกลับไปเลยว่า อันนี้ผมพูดกับน้องผมนะ ถ้ามึงยังไม่คิดหลากเล่นพระเก่าอ่ะ มึงก็จะไม่หัดดูพระไง แต่เมื่อไหร่ที่มึงอยากเล่นพระเก่า มึงก็จะหัดดูไง แค่วันนี้ ยังตั้งหลักไม่ได้ว่าอะไรคือของอมตะ อย่างจริงๆ ถูกปะ อย่างวันเนี้ยเราเลยถ้าเอาจริงเอาจังกับการแทงสนุก คุณก็จะหัดแทงสนุก เอาจริงเอาจังกับการเล่นฟุตบอลคุณก็จะหัดเล่นฟุตบอลถ้าเอาจริงเอาจังที่จะเล่นพระเก่าคุณก็จะดูได้ คุณก็จะศึกษาวันหนึ่ง ไม่ใช่ แค่เออ นะ ได้พระส่งรูปพี่โอ๊ตเล่นไหม อันนี้ไม่ได้ศึกษา แต่ถ้าวันตั้งใจเนี่ยเราจะไม่ปล่อยชีวิตไปว่างเปล่า เราจะเปิดกฎ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอย่างน้อยๆก็รู้ว่าท่านเกิดเมื่อไหร่ อายุเท่าไหร่มรณภาพปีอะไร หลังจากนั้นปุ๊บเออนะท่านอยู่ในช่วงนี้คิดตาม มีวัสดุอะไรที่สร้างพระในตอนนั้นได้บ้าง เออ นะได้เห็นรูป แล้วก็นั่ง ดูว่าเออเฮ้ยในสมัยก่อนเนี่ยรอยตัดเออเขาตัดกันอย่างนี้เออถ้าไม่ตัดมีไหมเออมันคืออะไรที่คุณตั้งใจศึกษาคุณให้เวลากับสิ่งนั้นคุณก็ต้องดูเป็น แต่แน่นอนครับไม่มีวงการไหนในโลกครับ ที่เอาของที่มีปริมาณเป็นหมื่นหมื่นแสนแสน ชิ้น แล้วทำให้มีมูลค่าสูงมันเป็นไปไม่ได้ มีแต่ของที่หายากๆเท่านั้น คือคนอยากได้แล้วเขาไม่ได้สักทีเขาจึงแข่งกันให้มูลค่า แล้วก็สุดท้ายเลยณเวลานี้ เราถูกหลอกในยุคที่พระมันแพงเกินไป